ทีนี้คนที่พูดดี ให้สติ ให้ปัญญา ให้ทิศทาง ถึงการกลับมา เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ดีมากๆเนี่ย คือดร.สุวิทย์เมสินทรีย์ครับ ดร.สุวิทย์เมสินทรีย์ โพสต์ เฟซบุ๊ก เรื่อง Rebirth of Principle ภารกิจใหม่ของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ท่านผู้ชมค่อยๆตั้งใจฟังนะ ดร.สุวิทย์ เขียนดีมากครับ ไม่อวยเลี่ยน ไม่อวยอ้วกอะ แล้วให้สติปัญญาแก่เราไม่ว่าเราจะเป็นคนที่นิยมชมชอบหรือยังไม่รู้จักหรือว่าเบื่อหน่ายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ดร.สุวิทย์เมสินทรีย์พูดอย่างนี้ครับ พูดว่าถ้าผมเป็นเพื่อนที่ได้เห็นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กำลังตัดสินใจกลับมาทำงานการเมืองอีกครั้ง ผมคงอยากบอกอย่างตรงไปตรงมา นี่ไม่ใช่เวลาของการหวนคืนสู่อำนาจ แต่นี่คือเวลาของการฟื้นคืนหลักการ ดร.สุวิทย์เมสินทรีย์บอกว่าเราอยู่ในจุดเปลี่ยนแห่งยุคการเมืองไทย ประเทศไทยกำลังเดินอยู่บนหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญของยุคการเมืองใหม่ ระบบเดิมเริ่มแตกร้าวและระบบใหม่ก็ยังไม่ลงหลัก เรามีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่กำลังล้น แต่ยังขาดพลังแห่งหลักการที่จะพาไปข้างหน้าอย่างมั่นคง สนามเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงไม่ใช่แค่ศึกแย่งอำนาจ แต่คือศึกชี้ทิศทางของประเทศว่าเราจะไปต่ออย่างไร วันนี้สมการการเมืองไทยดูแคบและตื้นเกินไป คือมีน้ำเงิน เป็นพรรคของทุนอำนาจใหม่ที่เล่นเกมอำนาจได้ แต่ยังขาดวิสัยทัศน์ระดับชาติที่ชัดเจน เรามีพรรคส้ม เป็นพลังของคนรุ่นใหม่ที่กล้าท้าทายแต่บางครั้งไร้หลักยึด เรามีพรรคแดงพรรคของอดีตที่พลังถดถอยและอุดมการณ์เลือนราง แต่หากอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับมานำพรรคประชาธิปัตย์ สมการนี้จะเปลี่ยนทันที จากน้ำเงินกับส้ม โดยมีแดงเป็นตัวแปร สู่น้ำเงินกับส้มโดยมีฟ้าเป็นตัวแปรแห่งหลักการ และในจังหวะแบบนี้การกลับมาของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะมีความหมายก็ต่อเมื่อมันไม่ใช่ return of person แต่คือ rebirth of a principle ไม่ใช่เรื่องตัวบุคคล ที่จะกลับมามีอำนาจ แต่เป็นตัวบุคคลที่จะต้องกลับมากอบกู้หลักการของการเมืองในภาพรวมครับ ดร.สุวิทย์ เมสินทรีย์จึงบอกว่า รีเซ็ตพรรคเพื่อรีเซ็ตประเทศ ถ้าผมเป็นที่ปรึกษาผมคงไม่แนะนำให้หวนกลับไปเป็นพรรคเก่าในรูปใหม่ แต่ต้องรีเซ็ตให้เป็นพรรคต้นแบบของ Principle Politics คือการเมืองที่มีหลัก และใช้หลักนั้นสร้างผล เพราะวันนี้ประเทศไทยไม่ต้องการพรรคที่ใหญ่ที่สุดแต่ต้องการพรรคที่ยืนหยัดในหลักการได้มากที่สุด การรีเซ็ตพรรคประชาธิปัตย์ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนในสามมิติด้วยกัน หนึ่ง จากพรรคแห่งอดีตสู่พรรคแห่งอนาคต ดร.สุวิทย์ เมสินทรีย์บอกว่าฟื้นจิตวิญญาณของความเป็นพรรคอุดมการณ์แต่ปรับยุทธศาสตร์ให้ตอบโจทย์อนาคต จากพรรคที่เน้นการเมืองแบบผู้แทนสู่พรรคที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง Transformative Party ไม่ใช่แค่แข่งขันในระบบเดิมแต่เป็นผู้ตั้งมาตรฐานใหม่ของการเมืองไทย มิติที่สอง จากพรรคของคนรุ่นของคนรุ่นเดิมสู่พรรคของทุกเจเนอเรชัน ดร.สุวิทย์ เมสินทรีย์บอกว่าต้องเปิดพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ที่คิดแบบมีหลักและทำแบบมีผล ไม่ใช่แค่เปลี่ยนหน้าแต่เปลี่ยนโครงสร้างทางความคิดทางการเมืองให้พรรคเก่ากลายเป็นแพลตฟอร์มของผู้นำรุ่นใหม่ ไม่ใช่พรรคที่กลัวการเปลี่ยนแปลงแต่เป็นพรรคพรรคที่กล้านำการเปลี่ยนผ่าน อันนี้ภาษาจะเข้าใจยากนิดหนึ่ง คือตอนนี้พรรคการเมืองมันไม่ใช่พื้นที่แห่งการเปลี่ยนผ่าน ประเทศ มันเป็นพื้นที่ของการเปลี่ยนผ่านผู้มีอำนาจเท่านั้น มันเป็นเกมแห่งอำนาจมันไม่ใช่เป็นเกมแห่งการผลักดันประเทศให้เดินไปข้างหน้า ส่วนมิติที่สามดร.สุวิทย์ เมสินทรีย์บอกว่าจากพรรคของผลประโยชน์สู่พรรคของหลักการ กำหนดยุทธศาสตร์พรรคด้วยสามเสาหลักของการเมืองที่ดีก็คือ Good Policy Good Politics และ Good People และชูแนวทางเดินด้วยหลักแต่ทำให้เกิดผล คุณอภิสิทธิ์ไม่ควรกลับมาเพื่อแข่งขันกับใคร แต่กลับมาเพื่อยกระดับสนามการเมืองไทยทั้งประเทศ เพราะประเทศนี้ไม่ได้ต้องการฝ่ายค้านที่เก่งหรือรัฐบาลที่แน่ แต่ต้องการพรรคที่มีหลักที่จะพาประเทศพ้นวังวนความแตกแยก ประชาธิปัตย์ในยุคใหม่จึงต้องตั้งเป้าเป็นพรรคสร้างความหวังแห่งชาติ National Hope Party ไม่ใช่พรรคที่ชนะเพราะคู่แข่งอ่อนแต่เป็นพรรคที่ชนะใจคนเพราะสร้างความหวังให้ประเทศได้จริงๆ ดร.สุวิทย์ เมสินทรีย์จึงย้ำคำว่าจาก Return สู่ Rebirth หากคุณอภิสิทธิ์เลือกกลับมาในภารกิจนี้จริงมันจะไม่ใช่การกลับมาของอดีตนายกแต่มันคือการเริ่มต้นของการเมืองยุคใหม่ที่ประเทศไทยยังไม่เคยมี และถ้าพรรคประชาธิปัตย์สามารถเชื่อมจารีตเข้ากับการปฏิรูปด้วยกันได้อย่างมียุทธศาสตร์ ประเทศไทยก็จะได้เห็น Third Way ทางเลือกที่สาม ทางการเมืองของตัวเอง ไม่ใช่แค่อนุรักษ์นิยมจารีตสุดโต่งและไม่ใช่ก้าวหน้าสุดขั้ว แต่คือเส้นทางของการเปลี่ยนผ่านด้วยหลักการ บทสรุปของดร.สุวิทย์ เมสินทรีย์ก็คือประเทศไทยไม่ขาดคนดีหรือคนเก่ง แต่เราขาดผู้นำที่กล้ารีเซ็ตระบบ ด้วยหลักการ ถ้าวันนี้อภิสิทธิ์ เวชชาชีวะกลับมาในบทบาทนี้จริงมันจะไม่ใช่เพียงการกลับมาของคนคนหนึ่งแต่คือการฟื้นคืนของความหวังของการเมืองไทยทั้งระบบ เพราะสุดท้ายแล้วพรรคแห่งอนาคตไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครจะมีเสียงมากที่สุดแต่ขึ้นอยู่กับว่าใครยืนอยู่บนหลักการได้มั่นคงที่สุด ดร.สุวิทย์ เมสินทรีย์ครับ น่าสนใจ เป็นคำแนะนำที่ไม่เอียนไม่อ้วก ไม่อวย เป็นคำแนะนำที่มีความหวัง และหวังให้ เปลี่ยนบรรยากาศและรูปแบบของการเมืองขณะนี้